รางวัลบัวทิพย์ ประจำปี 2567 รางวัลบัวทิพย์เป็นรางวัลประจำปีที่คณะกรรมการกองทุน 100 ปีพระพุทธวรญาณ กิตติ กิตติทินะมหาเถระ ได้ริเริ่มขึ้นเพื่อมอบให้แก่บุคคลผู้มีผลงานดีเด่น ตามแนวทางที่พระพุทธวรญาณ อดีตเจ้าวาดวัดกวิสาราราม ราชวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และผู้ก่อตั้งโรงเรียนวินิตศึกษาได้เคยปฏิบัติมาตลอดชีวิต คือปฏิบัติงานเผยแผ่หลักธรรมในพระพุทธศาสนา กับจัดการศึกษาโดยไม่แสวงกำไรไปพร้อมๆกัน โดยสามารถนำคำสอนในพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ ให้สัมพันธ์กับการจัดการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลบัวทิพย์ มีที่มาจากชื่อสกุลเดิม ของพระพุทธวรญาณว่าบัวอ่อน และนามแฝงในงานนิพนธ์ว่าบัวทิพย์ โดยออกแบบรางวัลให้มีฐานล่างเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม สว่างใส ด้วยนัยยะแห่งปริยัติธรรม8ประโยค ด้านบนเป็นดอกบัวตูมสีทอง ล้อมด้วยรัศมีลวดลายอันวิจิตร บันดาลใจมาจากพัดยศของพระพุทธวรญาณ ที่ได้รับพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มอบรางวัลบัวทิพย์มาตั้งแต่พุทธศักราช 2548 ในวาระ 100 ปีชาตกาลพระพุทธวรญาณจนปัจจุบัน พุทธศักราช 2567 คณะกรรมการกองทุน 100 ปีพระพุทธวรญาณได้มีมติถวายรางวัลบัวทิพย์แด่
พระพรหมวชิโรดม สุทัศน์ วรทศี
เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพ และเจ้าคณะภาค 10 ที่รับผิดชอบปกครองคณะสงฆ์ในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ นครพนม ยโสธร มุกดาหาร และอำนาจเจริญ
พระพรหมวชิโรดม สุทัศน์ วรทศี
เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2514 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในครอบครัวเกษตรกรรม หลังเรียนจบประถมศึกษาปีที่ 6 ได้บรรพชาเป็นสามเณรเรื่อยมา จนอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างต่อเนื่อง กระทั่งสอบได้เปรียญธรรม9ประโยค ที่สำนักเรียนวัดมหาธาตุกรุงเทพ และได้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนจนจบปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิต และศึกษาศาสตร์บัณฑิต ปริญญาโทอักษรศาสตร์มหาบัณฑิต และครุศาสตร์มหาบัณฑิต และปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ด้วยความเป็นผู้รอบรู้แตกฉานในพระพุทธศาสนา และเชี่ยวชาญในภาษาบาลี จึงเคยเป็นผู้บรรยายถวายพระอักษรด้านภาษาบาลี แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และให้ความรู้แก่ข้าราชบริพารในพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ขณะที่ได้รับมอบหมายให้ถวายความรู้เรื่องศาสนศึกษาและบาลีไวยากรณ์แก่พระสังฆาธิการระดับต่างๆ รวมทั้งครูผู้สอนภาษาบาลีทั่วประเทศ เป็นกรรมการฝ่ายวิชาการสำนักงานแม่กองสนามหลวง เป็นประธานบริหารสถาบันมหาบาลีวิชาลัย เพื่อให้การศึกษาภาษาบาลีแก่ฆราวาสและผู้คุมขังในเรือนจำหลายแห่ง โดยเฉพาะในฐานะอาจารย์ใหญ่และผู้สอนพระปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ที่ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ ตั้งแต่การจัดสร้างอาคารเรียนและอาคารที่พัก จัดหาทุนเล่าเรียนหลวง เรียบเรียงเอกสารตำรา เป็นคู่มือการเรียนการสอนในหลายระดับ และเอาใจใส่ดูแลภิกษุสามเณรในการปกครองอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่วัดปฏิบัติในชีวิตประจำวันเบื้องต้น ไปจนถึงการศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน เพื่อเตรียมสอบพระปริยัติธรรมในทุกระดับ จนมีผลการสอบแผนกบาลีของสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศต่อเนื่องมาเกือบ10 ปี จนถึงปัจจุบัน เช่นปี 2567 ส่งสอบ 428 รูป สอบได้ 338 รูป โดยเฉพาะมีภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคถึง 25 รูป จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้ได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง นับเป็นผู้มีผลงานดีเด่น ทั้งในด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และจัดการศึกษาที่ไม่แสวงกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2567 คณะกรรมการกองทุน 100 ปีพระพุทธวรยาน ยังได้มีมติมอบรางวัลบัวทิพย์กิตติคุณให้แก่ นายแพทย์สมชายโอวัฒนาพานิช อีกรางวัลหนึ่ง ในฐานะผู้มีคุณูปการต่อวัดกวิสรารามราชวรวิหาร และโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ นายแพทย์สมชายโอวัฒนาพานิช เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ที่จังหวัดลพบุรี จบมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนวินิตศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพ และแพทยศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นับตั้งแต่พุทธศักราช 2529 มาเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โดยในระหว่างนั้นจนถึงปัจจุบัน ได้กลับมาช่วยงานและร่วมกิจกรรมกับวัดกวิสราราม และโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์อย่างเข้มแข็งเสมอมา ตั้งแต่เป็นกรรมการกวิสรารามมูลนิธิ กรรมการบริหารโรงเรียนวินิตศึกษา และตำแหน่งอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะรับตำแหน่ง ประธานกองทุน 100 ปีพระพุทธวรยานเป็นคนแรก และริเริ่มการมอบรางวัลบัวทิพย์มาตั้งแต่พุทธศักราช 2548 ต่อเนื่องถึง 18 ปี กระทั่งมีปัญหาด้านสุขภาพจึงขอลาออก แต่ยังคงเข้ามาร่วมงานกับวัดและโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังใช้ความรู้ความสามารถทางด้านการแพทย์เข้ามาดูแลสุขภาพและรักษาอาการอาพาธเบื้องต้นให้แก่หลวงพ่อพระพุทธวรยานตลอดมา ร่วมก่อตั้งกองทุนพระพุทธวรยาน และมีส่วนร่วมในการก่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธพระธรรมยานมุนีในโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ที่อำนวยประโยชน์อย่างกว้างขวางมาจนปัจจุบัน ขณะที่ให้การช่วยเหลือดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลไปจนถึงครูอาจารย์ในโรงเรียนวินิตศึกษาอยู่อย่างสม่ำเสมอ จึงนับเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนวินิตศึกษาภาคภูมิใจที่สุดคนหนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2567 กองทุน 100 ปีพระพุทธวรยาน กิตติทินมหาเถระ จึงเห็นสมควร ถวายรางวัลบัวทิพย์แด่
พระพรหมวชิโรดม สุทัศน์ วรทศี
และรางวัลบัวทิพย์กิตติคุณแก่ นายแพทย์สมชายโอวัฒนาพานิช ณ บัดนี้